สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวของ Titan Cameraman นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เองนั่นเนาะ โอเค ตัวนี้นะครับผม Titan Cameraman นะครับเป็นตัวที่ได้มาจากคุณ คุณเรียกว่า จะเรียกว่าคุณ <laughs> ก๊อตเพอร์คุณก๊อตเพอร์จำได้แล้วครับผม คุณก๊อตเพอร์ฝากให้ผมเอามาแจกนะครับ ซึ่งผมก็จะมารีวิวให้ดูในคลิปนี้ว่าตัวละครเนี้ยมันเก่งไหมแล้วก็สามารถนำมาใช้แบกเริ่มต้นเราได้หรือเปล่านะครับสมมติว่าเรามีแค่ตัวของนินจาเงี้ยแต่เราไม่มีตัว damage ดีๆเลยครับผมก็จะมารีวิวให้ดูว่าตัวเนี้ยมันใช้ได้ไหมนะครับ ตัวของ Titan Cameraman นะครับผมมี damage เริ่มต้นอยู่ที่ 50 สูงสุดอยู่ที่ 750 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 0.25 ถึง 0.1 วิ DPS ก็คือ damage per second เนาะจาก 200 สู่สูงสุด 7,500 แล้วก็ระยะเริ่มต้นที่ 30 แล้วก็สูงสุดที่ 55 นะครับผม เทียบกับตัวเลเซอร์แล้วก็ดูดีกว่าหน่อยๆนะครับ มาดูกันว่าจะสามารถใช้แบกเราได้ไหมนะครับผม โอเคในด่านที่ผมจะรีวิวก็คือด่านทะเลทรายไม่สิเอาเป็นด่านแรกดีกว่านะครับ เป็นด่านแรกในโหมด hard นะครับผมก็คือโหมด 200 บาทนั่นเองเนาะ ดูกันว่ามันจะแบกเราได้ไหมนะครับสำหรับสมมติว่าแบบบางคนแบบ เริ่มต้นเลย สมมติว่าแบบโชคดีได้จากการสุ่มตัวละครอย่างเงี้ย นี่นะครับผม 200 บาทโหมด medium นะ เพราะว่าผมว่า hard นี่2ตัวละครคงไม่ไหวแน่นอนเราก็มากันที่ medium กันดีกว่านะครับผม ดูซิว่าไหวเป้าไหวเป้ามาเริ่มต้นของเราก็วางตัวนินจาเหมือนเดิมครับผม step เดิมเอาเฮ้ยวางนินจาไม่ติด step เดิมแล้วครับผม ยังไงตัวนินจาผมก็มองว่าเป็นตัวละครเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยเนาะ สำหรับแบบ ตัวละครต้นเกมเพราะว่าตัวนินจาใช้ค่าวาง 200 แล้วก็มี damage อยู่ที่ 100 cooldown การโจมตีอยู่ที่ 1 วิ ต้นเกมได้ดีมากๆ แล้วพออัปเกรดเต็มเนี่ยมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบกเราสบายช่วงต้นเกมแล้วเราก็ฟาร์มเงินวางตัว damage ของเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ นะครับผมไปปล่อยมันโจมตีไปครับผม แปะแปะอย่างเงี้ยปาไปปาไว้โถส้วมไป เห็นไหมวงกว้างเลย เดี๋ยวค่อยมารีวิวตัวนินจาแล้วกันว่าแบบมันต้นเกมดีจริงๆ หรือว่าแบบเราขี้โม้ ซึ่งผมว่าดีจริงนะครับผม เดี๋ยวผมก็ปล่อยมันตีไปนะฮะแปะแปะแปะ ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปไปตอนที่ผม อัพตัวนินจาเต็มเลยแล้วกันเนาะ แล้วมาแล้วมาแล้ว600 อัพเต็มสักทีนะครับผมโอเคหลังที่เราอัพตัวนินจา Cameraman เต็มเนาะเดี๋ยวผมก็จะรอเก็บเงินแล้วก็รอวางตัวของไอ้นี่ไปเลยนะครับอู้ตัวใหญ่อะเนี่ยแล้วดูดิ นี่ผมวางตรงนี้ไปเลยนะ750 บาท ค่าวางเริ่มต้นค่อนข้างสูงนะ ส่วนตัวความรู้สึกของผม750 นี่ ก็ค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับผมสำหรับค่าวางตัวละครเนาะ อ๋อมันติดตัวละครผมเหรอ โอเคอ๋อยิงเป็นเลเซอร์นะครับผม ก็ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ยิงเป็นเลเซอร์อย่างเงี้ย ค่าอัปเกรดขั้นแรก 600 บาท damage เพิ่มขึ้นมา 50 แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นมาอีก 5 แล้วก็ cooldown ลดลงไป 0.05 นะครับผม โอ้ ขั้นที่ 2 อัพ 1,200 นะฮะ ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูในขั้นในตอนท้ายคลิปว่า ระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเลเซอร์ถ้าเราเอามาใช้ต้นเกมตัวไหนจะดีกว่ากันในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ตอนนี้เราก็ค่อยๆวางก็อัปเกรดไปก่อนนะครับผม ระยะก็ค่อนข้างกว้างก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะระยะ ในด่านสั้นๆแบบเนี้ยเราสามารถวางไว้ตรงนี้ก็ได้เพื่อแบบให้มันคุมตรงนี้ทั้งหมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยววางตัวแรกต่อวางตรงนี้ไปก่อน แล้วก็อัปเกรดไปครับผม นี่ตัวระยะของมัน กว้างนะครับผม นี่คุมตรงนี้เลย แต่ว่าเมื่อกี้ 1,200 ใช่ไหม แล้วก็ขั้นต่อไป 1,500 เนี่ย รู้สึกว่ามันค่อนข้างแพงนะ เทียบกับตัวเลเซอร์แล้วรู้สึกตัวนี้จะแพงกว่า เยอะเลย เดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปให้ดูนะครับว่า 2 ตัวเนี้ยมันใช้เงินในการอัพต่างกัน แล้วก็ อะไรยังไงเนาะ นี่ผมปล่อยมันยิงไป แต่ผมชอบตัวนี้คือระยะมันกว้างกว่านะ มันต่างกับเลเซอร์ประมาณ 10 ขั้นเลยเนาะ อัปเกรดไปเรื่อยๆครับผม ขั้นที่ 4 อัพ 3,000 นะฮะ ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับผม 3,000 นี่ก็เกือบเท่ากับตัว mythic เลยนะ ขั้นต้นๆของ mythic อะ ถ้าเกิดจะใช้ตัวนี้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนี่ผมว่าน่าจะต้องหาตัวเงินมาด้วยอะสักตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวรอนะผม เดี๋ยวรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค 3,000 เต็มแล้วนะครับผม อัพสูงสุดที่ขั้น 5 นะครับ ใช้เงินน่าจะประมาณ 5-6 พันมั้ง มันมี ค่าวาง 700 ใช่ไหม แล้วก็ค่าอัปเกรดขั้นแรก 600 ก็เป็นพันกว่า แล้วก็ 1,200 1,500 3,000 นี่ประมาณเกือบๆ 6,000 อะค่าวางทั้งหมดนะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 55 นะครับผม ถือว่ากว้างเลยนะ เดี๋ยวผมจะวางอีกตัวไว้ตรงนี้แล้วกันอะ กว้างไม่กว้างเดี๋ยววางตรงนี้ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดไปเลย รอแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวผมอัปเกรดไปเลยนะฮะ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว นี่ข้อสุดท้าย 3,000 แล้วเนี่ย พอมันแรงปุ๊บมันก็แบบยิงปึ๊บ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  โอ้โห ผมยังรู้สึกว่ามอนยังค่อนข้างหลุดไปเยอะอยู่ดีนะ ก็อาจจะพอกับตัวเลเซอร์ก็ได้ การยิงก็ยิงเป็นเลเซอร์เหมือนกันเป๊ะๆเลย ไหมดูดิ มันครอบคลุมถึงตรงนี้หมดเลยเนี่ย ถ้าเราวางไว้ตรงนี้1ตัว ตรงนี้1ตัว ก็คือมันคุมทั้งแถวนี้หมดเลยนะ ก็แบบสบายเลยครับผม อีกตัวหนึ่งก็วางไว้ตรงนี้เพิ่มสักตัวก็ได้ อย่างเงี้ย ก็อีกตัวก็วางไว้ตรงนี้เพิ่ม อย่างเงี้ยผม ก็อัปเกรดไป เรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ด่าน medium มีทั้งหมด 40 wave นะครับผม แล้วก็วางไปเรื่อยๆฮะ ชิวๆ ก็ถือว่าถ้าใครที่แบบได้ตัวนี้มาหรือว่าแบบ อ่ะผมแบบมองเป็นแบบคนที่มีเงินเติมเลย เติมเอาตัวนี้มาผมก็มองว่าไม่ได้แย่นะครับผม ขอแค่มีตัวต้นเกมเก่งๆให้สักตัวหนึ่งอะอย่างเช่นนินจาอย่างเงี้ย ก็สบายนะครับผม นี่ มีนินจาให้สักตัวหนึ่งอัพเต็มปุ๊บที่เหลือก็วางตัวละครมาวางเสร็จ ก็วางตัวไททันยาวๆเลย ผมเห็นไหม วางไททันยาวๆชิวๆฮะปล่อยมันยิงไป ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเป็นเลเซอร์เหมือนตัว Laser Cameraman ด้วย ไม่ใช่ดิ Laser Camera Car แหม ตรงนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเราก็ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดไปตอนที่มัน wave สุดท้ายเลยแล้วกันเนาะเพื่อแบบไม่ให้เป็นการเสียเวลาคนดูนะครับผมเพราะตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรละแล้วก็แค่วางตัวละครไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยมอนมันมาเรื่อยๆครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน ตอน wave สุดท้ายนะครับไป โอเคยังไปไม่ทันถึงไหนนะครับระหว่างที่อัดคลิปอยู่ก็นี่เลยครับผม ตัว Titan Cameraman ไม่สามารถเคลียร์ตัว Toilet เนี่ยให้ทันกับจำนวนที่เรากด auto skip ได้เพราะฉะนั้น ต้องปิด auto skip ก่อนนะครับผมเพื่อให้ตัว Toilet มันเคลียร์พวก ไม่ใช่ดิเพื่อให้ตัวไททันเนี่ยมันเคลียร์ Toilet เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่าตัว Laser Car เนี่ย ได้เปรียบกว่านะครับผมเพราะว่าตัว Laser Car เนี่ย สามารถปล่อย full auto skip ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าตัวพวกเนี้ย มันจะออกมาแล้วแบบเคลียร์ไม่ทันนะครับผมแล้วแบบทำให้เกิดอาการ map ค้างอย่างนี้นะฮะ นี่เนี่ยตรงนี้นี่เราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากปิด auto skip แล้วก็ให้มอนมันเคลียร์ไป นี่ผมก็เอ็นเอียงคะแนนไปให้ทางเลเซอร์แล้วนะอย่างนี้ <laughs> เพราะว่าเห็นไหมถ้าเราต้องปิด auto skip เนี่ยเวลามันจะไปเรื่อยๆแล้วก็แต่ว่าพวกเนี้ยมันจะเคลียร์ไม่ทันมันจะทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยมันช้านะครับผม เพราะว่าเวลาเรามาฟาร์มเนี่ยเราก็ต้องการความรวดเร็วในการฟาร์มเพื่อเอาจำนวนรอบแล้วก็ได้เงินไวๆใช่ไหมแต่พอมันต้องปิด auto skip ปุ๊บแล้วก็มันช้าอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรา เสียเวลาไปเรื่อยๆนะครับผม เห็นไหมดูดิ มันจะช้ามากอ่ะมันต้องแบบรีบๆเคลียร์ ต้องให้แบบรีบๆเคลียร์มอนให้หมดอ่ะ ดูดินี่ขนาดวางมา2 4 6ตัวแล้วนะ ยังเคลียร์ไม่ทันเลย ดูนะฮะ ดูว่าจะเคลียร์ได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> ดิช้ามาก จนถึงกับเกิดอาการเขาเรียกว่าเกิดอาการบั๊กเกิดอาการค้างอะ ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เว็บสุดท้ายแล้วกันมาดูกันว่ามันใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะครับ ไปเจอกันนะผม โอเคนะครับผมในสุดก็จบสักทีนะครับเอามันมีแค่30 เว็บ30 เว็บเองผมลืมไปนะครับผม ก็จบสักทีนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 18 นาทีนะครับ ถ้าเกิดเราตั้ง auto skip เอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดเราปิดเปิด auto skip ดีๆเนี่ยอาจจะจบที่ประมาณ 15 นาที 14-15 นาทีประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้เราก็มาถึงตอนสรุปนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสรุปของผมให้ดูนะครับผม โอเค ขึ้นตรงนี้เลย ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ผมจะพูดไปด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมมองว่าตัว Titan Cameraman เนี่ย เก่งไม่เท่าตัวเลเซอร์นะครับผม ถึงแม้ตัว Titan จะเป็นตัวเติมที่เติมราคาเท่าไหร่อะ199 Robux ปะ เนี่ยถึงมันจะเติมอยู่ที่ 199 Robux แต่ผมบอกเลยว่า ความเก่งเนี่ย ยังสู้ตัวฟรีอย่างตัวเลเซอร์ไม่ได้ครับผม ถ้าเราเปิดได้นะ มองว่าเลเซอร์เก่งกว่าและก็คุ้มกว่าในการทำครับผม ด้วยความที่ 1 เลเซอร์ใช้เงินอัปเกรดน้อยกว่าตัวของ Titan Camera เยอะมากนะครับ ตัว Titan Camera เนี่ย ใช้เงินอัปเกรดทั้งหมดอยู่ที่ 7,050 บาท ส่วนตัวเลเซอร์เนี่ยใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 5,500 บาท นั่นก็หมายถึงว่ากว่าที่เราจะวางไททันแล้วก็อัพเต็ม 1 ตัวเนี่ย เราสามารถวางเลเซอร์อัพเต็มแล้ว 1 ตัว แล้วก็อัพได้อีกประมาณ 2 ขั้นอีก 1 ตัว รวมเป็น 2 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานตัวเนี้ยมันก็จะไวกว่า จากการที่อย่างเช่นในด่านเมื่อกี้ก็จะสังเกตเห็นไหมว่าถ้าเป็นตัวเลเซอร์เนี่ยมันจะเคลียร์มอนทัน แล้วก็ทำให้แบบไม่เกิดอาการ map ค้างแล้วเราต้องปิด auto skip แต่พอเป็นตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ใช้เงินเยอะ กว่าจะอัปเกรดเต็มเนี่ยมันนานเลยทำให้แบบเคลียร์มอนไม่ทัน แล้วก็เกิดอาการ map ค้างนะครับผมจะทำให้เราต้องแบบปิด auto skip ไว้ ก็ปล่อยให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆ กว่ามันจะเคลียร์มอนเสร็จ นี่ก็จะเป็นความต่างของตัวละครนี้เนาะซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยคะแนนเนี่ยผมให้ทั้งหมด 6 เต็ม 10 แล้วกัน เพราะว่ามันยังสามารถนำมาใช้แบกได้อยู่ แต่ว่าเราต้องแบบ ปิด auto skip ไว้บางด่านนะครับผม อาจจะแบบช่วงที่แบบ มอนออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ปิด auto skip ไว้ก่อน แล้วพอให้มันเคลียร์มอนเสร็จแล้วเราก็ค่อยกลับมาเปิดใหม่ นี่นะครับผมใครเทรดมาเนี่ย ค่อยกลับมาเปิดใหม่ ซึ่ง มันอาจจะทำให้เราเสียเวลานิดหน่อย แต่ก็ยังใช้ได้อยู่สำหรับใครที่แบบไม่มีเลเซอร์เงี้ยเพิ่งมาเล่นเลยแต่ว่ามีทุนในการเล่นอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบหานินจาสักตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบหาคู่กับตัว Cameraman ก็ได้ หรือว่าแบบ ถ้าเอาส่วนตัวจริงๆผมเลยนะ ผมมองว่าถ้าเกิดเรามีงบอะหานินจากับตัวเลเซอร์ดีกว่า คู่เนี้ยแบกไปได้ไกลกว่าเยอะนะครับผม โอเคแล้วนี่จะเป็นการสรุปท้ายที่สุดของผมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและทำคลิปอย่างนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะถ้าเกิดใครที่ชอบเนี่ยคลิปแนวอย่างนี้ก็ฝากคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย ไว้เจอกัน